ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นหน้านั้นให้โทรถามกูเด้อว่าซั่น <laughs> เจ้าเจ้าฮู้จักไผแน่
รู้จัก ชื่อนะ
เด้อเจ้าก็เห็นอยู่บ่ช่องอ้ายกะ
หลายคนอยู่ บ่
บ่ได้เบิ่งครับ
บ่เห็น
บ่ได้ติดตามนะเบิ่ง
เราบ่ได้เห็นเลย
อืม
เราบ่รู้
ชื่อช่องก็ชื่ออ้ายแล้ว
ชื่อต้านี้
แม่นบ่าวต้าบ้านเฮา
อ๋อ บ่บ่เวียดได้ซะ
บ่เวียดคือกัน
ยอดแท้นี่ ฮะสุดยอดบ่
ปั้นกินก้อนปั้นกินก้อนมื้อนี้มีแนวมาสู่กินอยู่มื้อนี้
อ๋อบ่ได้ปั้นเลยกินอะไรเลย
เออเอาเลย
ฮะ
ได้ขายอยู่บ่งัววานนี่นะ
บ่
เป็นได้ได
เขาให้สิบล้านงัวสี่โตเว้ย
<laughs> งัวจักโตก็
เออบ่ซ้ำมูลค่าแบ่
เออสิบโอ้เนาะน้องเพิ่นไผหญ้าเป็นอีกได้พี่น้องเนาะหรือว่าผู้ตู้เพิ่นบ่เฮ็ดไผหรือว่าน้องเพิ่นบ่เป็นคนไผนี่เนาะอ่าโธ่จังได๋สมอยสมีอยู่อ่าอยู่ทางเฮือนเนาะมื้อนี้มันแดดแล้วบ่ได้อ่าดังไฟผิงแล้วมื้อนี้เมื่อวานนี่มันหนาวๆฝนตกนี่พี่น้องเอ้ยพากันดังไฟผิงอึกทึกโอ้ฝุ่นเนาะน้องเพิ่นพันงาไม้โป่งๆอยู่พุ่นนี่มื้อนี้ค่อนข้างที่ว่าแดดแน่เนาะนี่แหละบ่ต้าจักว่าโอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวอยู่พี่น้องเอ้ยคนก็เป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอหลายเนาะช่วงนี้พี่น้องงานแก้วงานดองก็หลายฮะจังใดก็อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง
ขายหัวมันออกมา
เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจากใดเนาะก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังแรงใจทางบ่าวต้าในเด้อพี่น้องพอมีกำลังใจคลิปต่อไปเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ขึ้นมาหาน้องบุญทวีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่ก็เอาคลิปลงไปเนาะอ่าเรื่องพ่อเฒ่าแล้วว่าย่านโจรจับเด็กน้อยเด็กน้อยแหละพี่น้องเอ้ยอ่า เอฟ ซี เพิ่นก็มิ่นกันเข้ามาเป็นห่วงเขาน้องๆเพิ่นบางคนก็ว่าคืออ่าบ่ให้พ่อใหญ่หรือว่าพ่อตู้เพิ่นมาอยู่น้ำว่าซั่นโอ้ยเนาะเราให้หลานเราเมื่อนอนอยู่เฮือนผู้ใดพี่น้องเนาะเชื่อเชื่อ อ่ามีแต่ไก่เลยขึ้นไป โอ้โห วันนี้โบนาวไปพันงาไม้เลยมื้อนี้เนาะ จังได๋เขาอ้ายเพิ่นยังบ่ได้ขึ้นมาบ่มื้อนี้ มื้อนี้ก็มาสองคนกับบ่าวเวียดคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ทาง อ่าเฮือนชาวต้าก็สร้างเพิ่นยังบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ สร้างยังบ่ว่างเพิ่นว่า อ่า เมื่อกี้ว่าบ่อยู่สิดอก คอยลงมาคือเห็นนะ สมอยอยู่ โอ้ยสบายดีน้องละ โดย จังได๋หมูแดงบ่
มันเตี้ย
ฮะ โอ้หมูเดียดหมูคันนี่
เลย
เออ ได้บัดนี้อ่าสิฮ้อนไว้อันดังไฟบ่ตัวน้อยมันนี่ เออกองไว้มันแห้งเนาะ
เลย กัดจนขั้นเลย
เออกัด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 บอลแม่นเอาเลยเนาะ โอ้ เบิ่งอ่า ฟันตอนแบบนี้น่ะมันจังอ่อนแน่ เบิ่งหั่น เออใครอยู่นี่ทำเจ้าไปปล่อยมันแข็งแล้วจังไปพันนี่โว้ย อ่า เพื่อสิเข้าได้ เอาฮอนฮอนก็เก็บกองไว้อ่ะเนาะแล้วก็หนีบไม้ก่อนใช้ชะน้องกัน
ไปในบ่เฒ่า
เออไปน้ำพร้าว นั่นบ่นั่นบ่ เออแม่นบ่ แม่นจัก
แม่น
แม่นบ่ เออ โอ้แดดสิหาข้องกระปอมคือสิคักเนาะน้องเนาะ
เลย
คักแล้วข้องกระปอมนี่ ผ้ามีอย่างเดียวนี่บ่
ก็เฒ่าเอาไปนำ
ฮะ พันซอยกันเถอะ
แหละ
อ่า
หมดคือหลายแท้วะ
อันว่าไอ้อันว่าไอ้ลี่แล้วก็ยังบ่ได้ขึ้นมาเลยบ่
ยัง
เออเนาะช่วงนี้เห็นอยู่ ไอ้เพิ่นไปงานดอกงานหยังบ่ อ่าเฮาเฮาก็พันท่าเพิ่นตัวมัน อ่อนมันหยังนี่แหละ มันยังน้อย ยังน้อย มันกระแด้งเลยมันแข็งบ่ตาบ่ เผาถ่านเผาหยังก็ห่วยได้หลายศพอยู่เด้คือนี่ เนาะพากันมาเลยสองคนประตูเพิ่น จังได๋เมื่อวานนี่ได้ขายบ่งัว
บ่
ฮะ
บ่
เป็นจังได
ค่อยถือ
<laughs> บ่ค่าอ่างัวมามาขอซื้องัวนำประตูว่าซั่น <laughs> ย่างไว้ย่างไว้ <laughs> มีหลายบ่ เออ
เอ้าไม่ยังบ่เฒ่านะ
แมงงูเห่า ปอโท
เอาเมีย
เออไม่เอาตุ
ยอดที่นั่นมายอดป้า
เออ เออ <laughs> เป็นได้ปอแขกกินดีอยู่เนาะ
ปิ้งสุกเลยไหน
ปิ้งชุกแล้วบ่เอ
หาโก้ยกิน
อโถ
เขาจึงกินนั่นแหละ
เอาจนกินเออเนาะอ่าอ่าอ่า
เอ เอามาใช่
ใส่กินข้าวแล้วเออนี่ประตูเราได้เอียนมา
บ่
เจ้าเจ้าก็บ่ค่อยมักมันได้บ่เอียนนี่
อืม
อืมอ้ายก็บ่อยากปานใดกับเอียน
มันคือผ้าพวกมันกิน ฮะ
กี่ว่าโอ้ยว่าเนาะน้องบุญทวีเพิ่น อ่า
คลิปนี้
จังใดเด้ว่า อ่า ประตูเราชวนเมื่อนอนเฮือนอยู่บ่ว่าคืนนี่คืนคืนนี้นอนใช้คืนนี่
มาน้ำเถา
เออเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วง เพิ่นว่าถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นหน้านั้น ให้โทรถามกันเด้อว่าซั่น <laughs> เจ้าเจ้ารู้จักไผแน่
รู้จัก สื่อนะ
โดย
หลายคนอยู่
หลายคนอยู่
โดย
อ่า บ่าวบ่าวจิตก็รู้จักแม่นบ่
บ่จิตไผวะ
เอ้า ผู้ที่เรา บ่าวจิตก็เคยมามือมือเจ้าทางสร้างน่ะแม่นบ่ ขึ้นมาอ่าพร้อมกับบ่าวแสนเด้
อ๋อมามา
เออบ่าวจิตบ่าวคำบ่าวแสนแล้วก็ อ้าย แล้วก็บ่าวเวียดทีมงานเดียวกันเนาะ
เจ้ามาบ่มื้อนะ
บ่บ่อ้ายบ่ได้มามื้อน่ะ มือทางสร้างน่ะเห็นแต่ไอ้เตียงแล้วก็บ่าวจิตบ่าวแสน หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย เปิดเนาะโอเค เดี๋ยว พันปืนซอยน้องเพิ่นก่อน โอ้
ปึ๊บ อืม
บริษัท บริษัทเอาบ่โทรบ่โทรน้องเพิ่นไว้แล้วว่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยเนาะโทรหาน้องเพิ่นก่อนว่ะ มาเจ้าเป็นผู้เก็บกองไว้บนใดบนหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ซอยฟันก็ได้มั้ย อืม เปิด ไผดอกยังอ่อนดูโว้ย
ได้บ่
พอบัดอ้ายลีเพิ่นขึ้นมาโอ้ยแปลนแล้ว
ผ้ามันบุ้มเลย
แต่เข้าอยู่เนาะ
บุ้มเขาน่ะ
เข้าอยู่เข้าอยู่
เป็นบุ้มเลยพันไผ่ไผ่ใหญ่บ่ได้
เนาะ
แม่น
ผ้าตัดอ้อยนี่นะ
แม่น
ซื้อไม้เท่านั้นแหละบัดดวงหนึงก็ได้แหละ
ห้าสิบ
ดวงหนึงห้าสิบพัน
เลย
ตัดอ้อยมือหนึ่งก็กุ้มแหละเนาะ
กุ้มอยู่
อืมอืม
มื้อนี้วันที่ห้าบ่คือหกที่เจ็ดบ่
โอ้แม่นที่แปดแล้วบ่เนาะ
อ๋อ
เป็นได้ล่ะ
เติมเน็ตเน็ตแล้ว
เติมเน็ต
แม่น
เออเติมเป็นเดือนบ่
แม่น
เดือนนึงก็ได้แหละ
เดือนหนึ่งห้าสิบ
ฮะ
เดือนหนึ่งห้าสิบ
ห้าสิบพันโอ
เลย้
โอ้หมดดำเนาะลายเนาะ
มันกัดแล้วตอนนั้น
เออ
โห
เมื่อเช้านี่ไผไผก็มานะ
บ่าว ลามาแอน
บ่าวแอน
เลย
โอ้เพิ่นมากับไผกะ
มาคนเดียว
ไอ้พรบ่ได้มาเนาะ
แม่น
แล้วก็บ่าวแอนเรามักไปกับบ่าวพรก่อน
เดี๋ยวนี้ไปต่างหาก
เจ้าก็เห็นอยู่บ่ช่องอ้ายกะ
บ่
บ่ได้เบิ่งครับ
บ่เห็น
บ่ได้ติดตามนะเบิ่ง
เขาบ่ได้เห็นเลย
อืม
เขาบ่ฮู้
ชื่อช่องก็ ชื่ออ้ายแล้ว
ชื่อต้านี่
แม่นบ่าวต้าบ้านเฮา
อ๋อ บ่าวบ่าวเวียดได้ซะ
บ่าวเวียดคือกัน บ่าวเวียด
บ่าวเวียดซื่อๆนี้
เออบ่าวเวียดบ้านเฮาเพิ่นกะ น้องเดียวกัน
คือเราใส่ชื่อเวียดเขาคือบ่เข้าใจอะ
ชื่อเวียดแต่คนลาวเนาะ
แม่น ใส่ชื่อเวียดเขาเป็นคนลาว
หลายคนอยู่ได้ถาม คนเวียดบ่ฉันบ่แล้ว
เขาก็ยังแปลกว่าชื่อเวียดบ่าวเวียด
น้อยบ่กล้าเข้ากล้องแล้วยันจับอีกน้อยเนาะ
แม่น
บ่
บ่าวเวียด บ่าวเวียดเพิ่นอยู่ลาว
บ่าวเวียด ผ้าเพิ่นปี้เบิดนี่
ไปเลย
อ่อน
อ่า
พ่อน้องเราจึงหาพันธุ์ตัวน้อยมัน
พอแล้วอันนี้
อ่ะเนาะ
ท้าผ่านนะพอตุ
เออ เหงาไป
ว่าเป๊ะเลย
<laughs> เมื่อยก่อนนี่ค่อนข้างแดด ใช่ละกระปอบนะบ่ได้ได้บ่
บ่
โอ้ยเนาะเอาสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายดี
กำลังว่าพื้นกันได้จะไปหาต่อยมันแข้ง
หาตอนแข้ง
มาต่ำเทงูบาด
บ่นะข้อกระปอมนะเฮ้ยมื้อนี้
แม่แข้ง
อยู่ไส
อยู่ของเก่าเขามีกระตองไหม
โอ้เฮ็ดแล้ว
บ่เวียด
โอ้
ไหน
เขาถามเจ้าเด้อ
สุเออ ป้าป้าก่อนผ่านนะมาเออเออ
เออทางไหน
เจ้าเจ้าซื้อเวียดบ่หรือเจ้าเป็นคนเวียดคนลาว
คนลาว
คนลาวเจ้าก็ใส่ซื้อเวียด
ชื่อเวียด เอาไอ้คนขี้ดื้อเด้
อ๋อ
อ่า
เออ
บอกฟังความบ่
บอกฟังความ
ตุ้งตั้ง
เจ้ายังบ่ฮู้ดอกประวัติของง่ายนะ ใครกินช่องมาแล้วหลายเทื่อ
อ่า
บ่งบ่ตกลงให้คอเจ้าอีกจักมื้อนี้
บ้า
เอ
นั่ง
อย่านอยู่ได้บง
นี่ตัดอูนี่ถิ่มดอกกันบ่งจับกองมัน <laughs> ผู้ได้ผูกคนใหม่แล้วเนาะน้องแต่ว่า
บ่จังบ่ได้มานอนอยู่ติ ไปได้อันอันหางนกนั่นเบาะหรือบ่
ยัง
เข้าบ่
เออ
ม่วนดอกหนูเอียงเห็นแม่นมาอยู่บ่
ชุมน้องเองบ่พากันตอกไม้นั่นขึ้นนะ
เห็นอยู่ เฮาคนเดียว
เฮ็ดเองเลยบ่
เฮ็ดเองเลย
อ๋อเบิ่งนี่
เออเถอะ
เนาะ ไปขึ้นต้นไม้ต้นหยังนี่เนาะตกได้
เฮาบ่สู้ขึ้น
โอ้ต้นไม้ใหญ่เลยพี่น้องเนาะ
อ๋อตู่เราเห็นแล้ว
ฮะ
เจ้ากระตู่มาเลย
อ๋อโธ่
ลืมเกี่ยงไหม
โอ้ยเบิ่งอันนี้ก่อนค่อยก็ได้
ได้ปิ้งเอียนเพิ่นน่ะ
เอียนเอาในโกนบ่
โดย
อืมเฮาเลยเป็นคนจับได้
โอ้ มีหนองบ่ลงไปลุ่มพุ่นน่ะ
น้องแน่นอนบ่เออเจ้าบ่เคยไปบ่บ่เขาเอามาให้หั่นนะ
เอ อ มันมันชุกแล้วบ่เจ้าน่ะ
โอ้ชุกเลยมันกินนี่
เออ
มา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 กินแล้วกัน
เอาแม่แม่แม่เอาเอา
เออ
ไปเอามาไปเอามามึงเนี่ยด้ามบักไงนึงนะให้กูไม่แต่โคตร
ชุกเรียบร้อยชุกเรียบร้อย
มากินน้ำเย็นนะ
ยอดแค่นี่
ให้บ่ให้กินฮะ
อะ
สุดยอดบ่
ปั้นกินก้อนปั้นกินก้อนมื้อนี้มีแนวมาสู่กินอยู่มื้อนี้
อ๋อบ่ได้ปั้นเลยกินอะไรเลย
เออเอาเลย
ฮะ
ได้ขายอยู่บ่งัววานนี่นะ
บ่
เป็นได้ได
เขาให้สิบล้านงัวสี่ตัวเว้ย
งัวจักโตก็
สี่ตัวสิบล้าน
บ่ซ้ำมูลค่าแบ่
เออ
ขายหัวมันบ่วะ
สิบ สิบอ่างัวจักโตก็
สี่ตัว
สี่ตัวสิบล้าน
สี่โตสิบล้าน เนาะมันก็เกิด
มาแต่บ่เคยได้เงิน
เย็นตัวผู้
ตัวหนึ่งสองล้านปลาย
บ่ซ้ำราคาแบ่ยังพอบ่ขาย
เขาบ่เคยกินเอียนจังเหือ
บ่เคยกินเทื่อ
อืม
อื
เขาเคยกินเทื่อหนึ่ง
ลุงทวีก็บ่เคยกินนะบัดนี้
ม
เขาเคยกินเทื่อหนึ่ง
เขาบ่เคยกินเลย
ย่างเป็นโตเลยเนาะ
ตะกี้อีแม่ทอดหอมบ่แซ่บครับ
อืมอืม เดี๋ยว เที่ยงเที่ยงจักหน่อยนี่ดังไฟต้ม
หึ
ดังไฟต้มมาพะชังลูกชีน
ต้มหยัง ชิ้น
ซื้อลูกชีนมาถุงหนึง
เจ้าบ่กินอยู่กินนำกัน
อืม
เออกินน้ำกันนี่แหละ
มากินเนื้อแม่เจ้ากะ
แต่อ้ายกินแล้วก่อนนี่กินก็ขึ้นมานี่
พาไปหาแมงแคงเนาะเดี๋ยวเนาะ
เอาน้องเบาเวียดว่าเบาเวียดว่าหิวข้าวเดี๋ยวนี้เบาเวียดว่า
เออผู้ใดกินข้าวกินน้ำผู้ใด อืมบ่าวเวียดหิวข้าว อ้ายกินเลย
หิวก็บ่กิน
แซ่บว่ะ
งานดองกระลายลีขึ้นมานะพา
แซ่บไหม
บุดแต่งานดอง
ข้าวเรากินตลอดเอียน
อ่าคือเมื่อคืนนี่ก็เอาหลานเมื่อนอนน้ำเนาะเออเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่ บ่ต้องให้นอนอ่าน้องเพิ่นนอนกระท่อมน้อยเด้อว่าซั่น เพราะว่าย่านย่านคนผู้เพิ่นบ่หวังดีว่าซั่นเนาะ อ่าแม่นแล้วแต่ก่อนยังบ่มีผู้ใดฮู้จักน้องเพิ่นว่าซั่น บัดนี้มีคนฮู้จักหลายแล้วว่าซั่น
จะหน่อยคาชิมา
ตะกี้เพิ่นว่าให้พ่อตู้น่ะเอาออกมานอนน้ำอ่าเขาน้องบุญทวี
ได้ ไปตู้ที่บ้าน
เออ
มาอยู่บ้าน
แม่ แม่ตู้กับเราอายุหลายแล้วบ่
เท้าเกิดแล้ว
หกสิบสามปี
ปอโทบัตรพ่อตู้เลยจ้ะ
ตาบ่อยากเห็นหุ่งว่าไงอ่ะ
เจ็ดสิบ
โอ้พอพ่อตู้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดเอาพ่อตู้เจ็ดสิบเอ็ด อ่าเนาะ พ่อตู้เพิ่นชวนไปหานกพี่น้องเอ้ย
นี่อย่างตัวนึง
บอกกันมาสิมายิงนกมาแต่เช้า
เออเนาะแบบ
มาฮอดไปแต่เจ็ดโมงหรือว่าเจ็ดโมงครึ่ง
เนาะ
ลงไปนั่งในเงาไม้มันมายิงช้ำนี่
หลายดิ
เออ
ทำสิเอา พอได้
บ่เอาลูกจังสิเอามาอยู่พอได้ยิงอยู่
พอได้กินเนาะ
อืม
นกไปช้างตู้นะ
นกฮอนจุกกันนี่
อืม ผมว่าผมคนมักหากินเบิ้งอันน้ำแอวเพิ่นก็ผู้ห่างเหื่ออยู่ห่างห่างหยังตัวนั้นน่ะ
หางกะห้อง
ห่างกะเหาะ อยู่ดงดงดงนั่นดงนี่ไปทางไหนทางนี้
หางกะห้องนี่เขามาแต่บัวละผ้าพุ่นนะ
อืม
เขาซื้อมาผากประตู
อืมอืมอืม
เขาว่าชื่อตัวละแสน
เออ
ตัดเอาหางมันใส่กระแจ
เออ
มันเป็นอนุรักษ์
มักหาอยู่หากินพี่น้องเนาะ อ่าแต่ นะส่วนหลายเฮาก็เห็นเขาเจ้าเอาตังน่ะไปติดยามนกลงกินน้ำ เจ้าก็เคยอยู่บ่
มันบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันน้ำมันหลายบ่อน
เออพูดช่วงเดือนใดก็
ตะกี้เขาติดน้ำน้ำค่ำ เดี๋ยวนี้ชลประทานอ้อมเบิดเขาเห็ดป่าอ้อเขาป่านไว้โคตรอ้อ
อืม และและแล้วมันบ่อึดบ่ลงกินบัดเนาะ
นะเบา
มันลงขึ้นก็บุขึ้น
นะเบา
ฮะ
จะบ่ไหวบ่ไปหาเป็นแข่ง
เออไปเนาะไปก็ เห็นเจ้ากินข้าวพุ่นแหล้วกินโลด
เขาอยากเขาอยากกินแต่
นะบ่าวเวียดเพิ่นก็ยังสิ จะสาชวนบ่าวเวียดเพิ่นไปไล่น้ำมื้อนี้มันจังทัน
กกต้นนั้นไปเบิ่งแล้ว
อ้าว
มันนี่แห้งสิบินแห้งแล้ว
เออมันแดด
บ่เวียดเล่นเร็วบ่เวียด
อ๋อแล่นไวเพิ่นโยงแน่
จะบ่เล่นเนาะ
โอ้ยเมื่อยอ่ะ บ่ไหวเลย
เขาก็บ่แล
อ้าว
เขาคือคนยาวพอ
ยังหากินบ่ได้ว่าสิปิ้งไก่ตัวนี้แล้วกิน ไก่พอหลอด
<laughs> พอรอดแน่ เป็นจังไดคือว่าแพงมันบ่คือว่าบ่ขายคือว่าหลายโตอยู่
มันน้อยยังบ่ได้
อืม
ไก่ตี
ก็ก็เป็นราคาอยู่บ่ประตู
ไก่ไก่ตีแบบนี้เป็นราคา
ทางนี้น่ะ
โลหนึ่งเจ็ดสิบห้าพัน
โอ้ซ้ำๆใดซ้ำๆนี้
เนี่ยกูดิ
ขายเป็นโลเลย
แม่มัน
โอ้โลหนึ่งบ่
อืม
โลหนึ่งเจ็ดสิบห้าพัน
อืม
โอ้ ทางนี้เพิ่นขาย
อย่าจับมันนะเว้ยที่พูดจะปิ้งมาใส่ฮ่า
ควัน เพิ่นก็อยู่กับลูกกับหลานพี่น้องเนาะตามภาษาคนเฒ่า บัดบัดบ้านอันแท้ๆอยู่อยู่ไสคือว่าห่างสี่ลัก
อยู่พ้นนกเขียนนี่
โอ้โพนุเคียน
อืมตะกี้พ่นบกเดี๋ยวนี้พ่นกระบอบใหม่พ่นใส่พ่นนกเขียน
บ่ เออเออเออ
บ่ว่า บ่ได้ก้นจะถิ่มลงนะ
ถิ่มลงแล้วกูโตกูถิ่มลงมือน่ะ
อืมอืม อืม
ไปงัดคนเดียวแล้วคนหน่อยจนละเอียด
เอาเป็นแก้ส่งลงไปเหงาปั้มขึ้นมา
อืม บ่ จะจะว่ามันบ่ได้ลาครบบ่
ปั้มมือได้
อืม
บ่ย้านว่าเอียนครบ
เออ
หืม
ไม่ต้องเลยเด็กแหกมึงเอาไปเจ็บหนึ่งเอียดอะไรนะ
บ่ย้าน เอ่อหรือว่าเอียนบ่มีแขวหรืออะไร
เดี๋ยวรุ่นนี้เขามาคบมือเลือดหวานเลยคบมือผม
เออเนี่ยมันก็มีแขวกันบ่เบิ่งเบิ่งหาเบิ่ง
นี่โอ้ย
นี่ได้
แต่มันมักของแข็ง ทำแขวกับแก้
<laughs> บ่ตาก็บ่เคยอ่า
ตอนน่ะ
ถึงเอียนครบเทื่อ
ครบ ครบมือเขาตอนน่ะน้ำตาเขาจะไหลเลย
เออเออเนาะคัก
ครบในน้องเขาดิ
เออ
คำคบหามาผู้ที่หามันคบคุดเดียว
เออ <laughs> บ่แฮงกันเนาะสิบ่ได้เมียนำหมู่เนาะ อืมๆเป็นจังไดล่ะอันชิ้นเอียนแซ่บอยู่บ่คือว่าบ่เคยกิน
แค่
แซ่บ
ดู
น่ะเนาะ
เขากินเถอะเดียว
เคยกินแต่อ้อมแต่หยังมันนี่ปิ้งบ่เคย
เออเขาบอกเป็น
เออเป็นจังได
เขากินอ่อนเถอะเดียว
กินผู้เดียวเขาบอกเคย
อืม
อ้อมเอียน
แฟนก็กินน้ำเวลาเอาในเวลากิน
ถ้ากินกับพ่อเฒ่าเธอกิน
อืมมันหลายคนเนาะ อืม
พอใส่ตุ้มมือนั้นได้ได้เก้าตัว
โอ้แสดงว่าน้องใหญ่อีหลีจ้ะ
มาเข่าตุ้ม
เออน้องใหญ่
มาแล้วกินกุ้มสี่หามือ
ปาดโธ่
อ้อมนะ
เนาะคักแท้ๆ
กินก็ไม่เฒ่าว่าพ่อเฒ่า
อืม
ไม่เข้าก็บ่มา
คักแล้วแหละ อ่ะน้องอ้ายสิถามก่อนจำคือตั้งเฮือนก็ ต้องได้ถมดินก่อนละว่าแม่นบ่
ด้วย
นี่นั่นแหละ
เนาะต้องได้ปรับหน้าดินก่อนตินี่
พอลี่ว่า
เออ เพราะว่า คือคือเรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังนี้ เท่าที่น้องเพิ่นเล่าให้บ่าวต้าฟังก็มีท่อเสานี้เนาะพี่น้องเนาะกับบล็อกนี้
อืม
ตัวเรื่องค่าซุ่มค่าสร้างตั้งติ้งหรือว่า ปรับอ่าดินปรับดอนนี่บ่ทันมีแม่นบ่เนาะ
อืม
เออเอาเนาะยังหลายอยู่เด้ฉันยังหลายแนวอยู่
อืมก่อนจะเป็นเพื่อนหลายขั้นตอนนะ
อ่าสำเพื่อนก็แม่นสิเว้าอันว่าเงินด้ามหมื่นเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยเป็นแสนก็ยังบ่พอ
อ่าเป็นแสนยังบ่พอว่าซั่น
บ่พอไร
อ่า
ขนาดพอเฮ็ดเองก็ยังเหมือนหัวแสน
อ่า กะ
ข้ามชามบาทเกี้ย
เฮือน เกลี้ยงเลย
เพื่อนพอโอ้ยมีเวลาอย่างให้ลูกมาหลินนำยังบ่แล้วเรื่องยังบ่โบ
เออ
ก่อเองไอ้ดินบอกก่อ
พอตู้เองได้ก่อเองเลย
เฮ็ด สองพันสิบไปเฮ็ดเลย
<laughs> แต่แต่กี้บัดคำมันยังบ่เป็นราคาแพงปานนี้เนาะแต่คราวกี้
อืม
เอ้าเดี๋ยวนี้บาทหนึ่งมันเกือบสี่หมื่นเลยเดี๋ยวนี้นะ
สี่หมื่น
เออ บ่แม่นสามหมื่นแปดบ่บาทหนึ่ง
บอกว่าเกือบแล้ว อืม
แต่กี้ใช้บาทหนึ่งมีแต่สิบห้าล้านหนึ่งจะเป็นเงินกีบ
สี่หมื่นสี่ทำอยู่โรงเรียนในบ้านนะ
บาทโทพี่น้องเนาะ
ห้าลิตา
โพดโพ เกี้ยงแต่บ้านนี่บ่ยังบ่เบิดอยู่บ่นี่
อืม
อืมบ่มีผู้ญาติรถ
เก็บออกมา
อ่า คักเนาะ
ได้น้ำตาลจะกินเด้
โอ้ยอ้ายยอมเลยคอแหบเจ็บคอ
ฮะ
กินไว้เพชรเขียววานนี่
กินกระเป๋าอ่าเอ้ย
หืม ยังไง
อันนี้มึงมอง
โอ้มีม่วงอีก
ดังๆอืมขึ้นแล้ว
<laughs> ยอมแล้วยอมแล้วเอาเอาฝากกินข้าวเนาะเอาสบายดีจ้ะน้อง โดยโดยโดย อ่ะโอเคจ้ะน้องพี่น้องเนาะมีแต่ว่า อ่ามื้อนี้ก็ นี่แหละสิพากันทยอยตัดงาไม้ซะก่อนเพราะว่าเพราะว่าถ้าว่ามัน ตายหมาดแล้วมันกระแดงแล้วนี่หยาบเลยเนาะผู้ตู้เนาะ
แข็งเออ
เฮาตัดตอนที่ว่ามันยังดิบที่รถกองไว้มันห่าวก็เฮ็ดพื้นเฮ็ดหยังไป แต่ว่า มีงบเนาะทางใดแล้วก็จัง ปรับดินปรับดอนตั้งเฮือนตั้งชานขึ้นมันจะง่ายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าหลักๆเลยก็คือทางเขาอ้ายลีเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเป็น ผู้อ่านำพาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรื่องไม้นี่ก็อ้ายลีเราสิจัดการว่าซั่นเนาะอ่าได้ยินน้องเพิ่นว่า ไว้ซอยเฮ็ดไม้สิสี่แปดสี่หยังมันพี่น้องเอ้ย ฮะเนาะจังใดก็ อ่าขอบมกขอบใจละลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าช่วงนี้นี่แม่นพ่อตู้แล้วก็ ชวนเนาะเขาน้องๆนั่นเมื่อนอนอยู่เฮือนน้ำก่อนพี่น้องเนาะเราก็บ่ได้ปะให้ลูกหลานนอนกระท่อมดอก อ่า เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วงเนาะยันว่าโอ้เนาะปะให้ลูกหลานนอนกระท่อมว่าซั่น บอกพ่อตู้เราได้เด้อบ่ต้าว่าซั่น <laughs> อ่าเนาะอ่าพ่อตู้เราชวนเมื่อนอนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะอยู่ดีมีแห้งเนาะร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุคนท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย